สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้มาตอบคำถาม ของแฟนรายการหลายๆท่าน และก็ไขข้อสงสัย ของศาสนพิธีกรมัคคนายกหลายๆท่าน รวมทั้งท่านผู้ชมหลายท่านด้วย ที่มีโอกาสไปร่วมพิธีทอดถวายกฐิน ทำไมปฏิบัติไม่เหมือนกันนะครับ ครั้นจะตอบเป็นการส่วนตัว ก็เกรงว่าจะไม่ทั่วถึงสำหรับท่านที่มีข้อสงสัยในใจแต่ว่าไม่ได้ถาม ก็ถือโอกาสมาตอบท่านผู้ชมนั้นทางคลิปวิดีโอทางช่องก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้จะเป็นช่วงของเทศกาลงานบุญของพี่น้องชาวพุทธเรา วันแรม1ค่ำเดือน11ไปจนถึงวันที่5พฤศจิกายนเป็นวันลอยกระทง และก็เป็นวันพระขึ้น15ค่ำเป็นเดือน12เป็นวันสิ้นสุดเทศกาลกฐิน ข้อข้องใจหรือว่าความสงสัย ของแฟนรายการและก็ท่านผู้ชมหลายๆท่านก็คือว่า ถ้าหากว่าท่านผู้ชมได้ไปร่วมพิธีทอด ถวายกฐิน ไม่ว่าจะเป็นวัดใดก็แล้วแต่ มีท่านผู้ชมหลายท่านตั้งข้อสังเกตว่า องค์กฐินหรือว่าผ้ากฐิน ที่ผ่านขั้นตอนของการ ประกอบพิธีอปโลกนกรรมหรือว่าพิธีอุปโลกของพระแล้วเนี่ย จำเป็นไหมที่จะต้องนำผ้าองค์กฐิน ไปประเคนพระสงฆ์องค์ครองอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งพระสงฆ์องค์ครองนั้นอาจจะเป็นเจ้าอาวาสก็ได้ รองเจ้าอาวาสก็ได้หรือพระรูปอื่นนอกเหนือจากนี้ก็ได้ คำถาม ที่ท่านผู้ชมถามก็คือว่า จำเป็นไหมที่เราจะต้องนำองค์กฐินนี้ไปประเคน ต่อพระสงฆ์ที่ พระสงฆ์ได้ลงฉันทามติว่าเป็นองค์ครองกฐินอีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับ เวลาเราไปร่วมพิธี บางครั้งก็ไม่เห็น ต้องเอาองค์กฐินนั้นไปประเคนพระสงฆ์องค์ครองเลยใช่ไหมครับ ท่านเคยเห็นไหมครับ แต่พอไปอีกงานหนึ่ง พอพระสงฆ์ทำพิธีอปโลกนกรรมหรืออุปโลกเสร็จปุ๊บ ศาสนพิธีกร หรือมัคคนายก หรือขอโทษแม้แต่พระเองก็แล้วแต่ บอกว่า ให้นำองค์กฐิน ไปประเคนต่อพระสงฆ์องค์ครองอีกครั้งหนึ่ง ท่านเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ของท่าน สำหรับผมเองนี่ก็เจอมาทั้งสองเหตุการณ์แหละครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเป็นพิธีแบบเป็นทางการ ดังที่ผมนำเรียนกับท่านผู้ชมนั้นจะไม่มีการนำองค์กฐินที่ผ่านพิธีแล้วไปประเคนพระสงฆ์ องค์ครองอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าการที่นำองค์กฐินไปประเคนต่อพระสงฆ์องค์ครองกฐินอีกครั้งหนึ่งนั้น โดยมากมักจะเป็นพิธีแบบทั่วๆไป แบบไม่เป็นทางการนะครับ ถามท่านผู้ชมว่า ในประเด็นนี้ จะนำไปประเคนอีกครั้งหนึ่ง ได้หรือไม่ได้ จำเป็นหรือไม่จำเป็น ก่อนที่จะ ไปหาข้อสรุปว่าได้หรือไม่ได้จำเป็นหรือไม่จำเป็น ผมขออนุญาตทบทวน สำหรับลำดับขั้นตอนของพิธีการทอดกฐินให้กับแฟนรายการท่านที่ไม่ทราบได้ทราบก่อน สำหรับท่านที่เป็นมัคคนายกมืออาชีพ ศาสนพิธีกรมืออาชีพหรือผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นประจำอยู่แล้วผมขออนุญาตยกไว้นะครับ ผมขออนุญาตยกไว้นั่นก็หมายความว่า ต้องขออภัยท่านเหล่านั้นด้วยเพราะว่าท่านทราบแล้ว แต่คลิปนี้มีจุดประสงค์เพื่อที่จะอธิบายให้กับท่านผู้ชมที่ยังไม่ทราบได้ทราบนะครับว่าลำดับขั้นตอนของพิธีการทอดกฐินแบบเป็นทางการ หรือแบบเป็นสากล จะมีลำดับพิธีดังนี้ครับเมื่อทุกอย่างเตรียมการพร้อมแล้ว ก็จะเรียนเชิญประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย กราบพระสามครั้งแล้วประธานจะมาที่ด้านหน้าประธานสงฆ์ประเคนตาลปัตรแด่ประธานสงฆ์ กลับเข้าไปนั่งที่รับรองเดิม ศาสนพิธีกรมัคคนายกนำกล่าวคำอาราธนาศีลสมาทานศีลจบแล้ว พระสงฆ์ ให้ศีลจบแล้ว ก็จะเรียนเชิญประธาน ไปที่ด้านหน้าพระสงฆ์รูปที่สอง ซึ่งองค์กฐินที่เรามักเรียกกันติดปากเนี่ยหรือผ้าองค์กฐินเนี่ยวางอยู่บนพานแว่นฟ้าด้านหน้าพระสงฆ์รูปที่สอง โดยหยิบผ้าห่มรับประทานที่อยู่ด้านบนผ้ากฐินนั้นมอบให้กับเจ้าหน้าที่ไป หลังจากนั้นประธานก็จะ น้อมจับผ้าองค์กฐินนะครับมาไว้ระหว่างศอกแขน และก็ประนมมือไปที่ด้านหน้าพระประธาน หันหน้าไปทางพระประธาน นำผู้ร่วมพิธีตั้งนะโมสามจบ จบแล้วหันหน้ามาทางพระสงฆ์ กล่าวคำถวาย กฐินไปตามลำดับจบแล้ว กลับมาที่หน้าพระสงฆ์รูปที่สองนำผ้าวางไว้บนพานแว่นฟ้าและโยกประเคนแด่พระสงฆ์รูปที่สอง พร้อมกับเทียนปาติโมกข์ซึ่งเทียบไว้ คู่กันกับพานแว่นฟ้าประเคนกับพระสงฆ์รูปที่สองเช่นเดียวกัน หลังจากนั้น ประธานกลับเข้าไปนั่งที่รับรองเดิม และลำดับต่อมาเราเรียกพิธีอุปโลกน์หรือพิธีอปโลกนกรรมโดยพระสงฆ์รูปที่สามหรือรูปที่สี่ ซึ่งพิธีนี้ ถ้าแปลแบบภาษาชาวบ้าน ก็จะบอกว่าพระสงฆ์รูปที่หนึ่ง ท่านก็จะตั้งตาลปัตรขึ้น และก็พูดขึ้นในที่ประชุมสงฆ์ว่า ผ้ากฐินทานในวันนี้ เป็นของเจ้าภาพ คณะใดคณะใดคณะใด เป็นของเลื่อนลอยมาในนภากาศ จะเจาะจงแด่พระสงฆ์รูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ ถ้าหากว่าในที่ประชุมสงฆ์ เห็นสมควรแด่พระสงฆ์รูปใด ก็จง น้อมถวายแด่พระสงฆ์รูปนั้นเถิด โดยลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม ส่วนพระสงฆ์รูปที่สองก็จะขอมติในที่ประชุมสงฆ์ว่า ผ้ากฐินทานของคณะเจ้าภาพนี้ข้าพเจ้า พิจารณาแล้วเห็นสมควรน้อมถวายแด่พระสงฆ์รูปนี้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  จะเป็นรูปใดก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าพระสงฆ์ เห็นสมควรแล้วไซจงให้สัทธสัญญาณสาธุการขึ้นสามครั้งให้พร้อมกันเถิด ถ้าไม่เห็นสมควรแล้วไซจงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์ นะครับ เมื่อพระสงฆ์ก็รับสาธุนั่นก็แสดงให้เห็นว่าพระสงฆ์รูปที่หนึ่งเนี่ย เล่าถึงความเป็นมาว่ากฐินเนี่ยเป็นของคณะเจ้าภาพอะไรบ้างนะครับพระสงฆ์รูปที่สองก็จะขอมติที่ประชุมสงฆ์ว่าเห็นควรถวายแด่พระสงฆ์รูปใด เมื่อลงมติเป็นที่เรียบร้อยควรจะถวายแด่พระสงฆ์รูปใดแล้ว ลำดับต่อมาครับท่านผู้ชมครับ ก็นำบริวารกฐินซึ่งอาจจะมีกี่ชิ้นก็แล้วแต่นำไปประเคน ต่อพระสงฆ์รูปที่ได้รับฉันทามติให้เป็นองค์ครองกฐินในครั้งนี้ ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม ซึ่งเป็นปัญหา และก็เป็นข้อข้องใจของแฟนรายการและศาสนพิธีกรหลายๆท่านก็คือว่า เมื่อพระสงฆ์ลงมติเรียบร้อยแล้ว มีความจำเป็นไหมที่จะต้องนำองค์กฐินที่ประเคนต่อพระสงฆ์รูปที่สองแล้วนั้น ไปประเคนต่อพระสงฆ์รูปที่ได้รับฉันทามติว่าเป็นองค์ครองกฐินในปีนี้อีกครั้งหนึ่ง จำเป็นไหม ทำได้หรือทำไม่ได้ และท่านผู้ชมล่ะครับ ผู้ที่เป็น มัคคนายกศาสนพิธีกรที่ผ่านมาท่านปฏิบัติอย่างไรครับท่านนำ ไปประเคนอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า หรือว่าไม่ประเคนแต่ว่านำบริวารกฐินนั้นไปประเคนต่อพระสงฆ์องค์ครองกฐินอย่างเดียวก่อนที่จะตอบว่าทำได้หรือไม่ได้ ทำได้หรือไม่ เรียนกับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าการที่ประธานเนี่ย นำผ้าเหลืองหนึ่งชุดที่เราเรียกกันว่าองค์กฐินเนี่ย ไปประเคนต่อพระสงฆ์รูปที่สองก็คือถวายเป็นกรรมสิทธิ์ของพระสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เมื่อถวายเป็นกรรมสิทธิ์ของพระสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะไปเอาของที่ถวายพระสงฆ์แล้วนั้นนำไปประเคนต่อพระสงฆ์องค์ครองกฐินได้อย่างไร ได้หรือไม่ได้ เหมือนกับว่าเป็นการซ้ำซ้อนนะครับท่านผู้ชมถวายไปแล้ว เดี๋ยวพอทำพิธีเสร็จแล้วผมขอกลับมาก่อนนะครับ ผมจะต้องเอาไปถวายพระสงฆ์องค์ครองกฐินครับ อย่างเงี้ยถูกต้องไหมครับท่านผู้ชมครับ สำหรับผมมองว่า ทำไม่ได้ครับ และก็ ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้ ก็เพราะว่า เราถวายท่านไปแล้วนี่ครับ พระสงฆ์ก็ลงมติแล้วใช่ไหมครับ ว่า จะถวายรูปนี้ และหลังจากเสร็จพิธีแล้วพระสงฆ์ท่านก็จะไปถวายกันเองในภายหลังที่เราเรียกกันว่าพิธีสวดยัตนะครับในอุโบสถหรือในพระอุโบสถอีกครั้งหนึ่งในภายหลังนะครับ เพราะฉะนั้น จากประเด็นคำถาม ข้อสงสัยของแฟนรายการที่บอกว่าที่สงสัยว่า อาจารย์ครับ เมื่อเราถวายองค์กฐินไปเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องเอาไปประเคนพระสงฆ์รูปที่สอง เราจะต้องนำไปประเคนพระสงฆ์องค์ครองกฐินอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าครับ หรือว่าไม่ต้องประเคนเลย คำตอบก็คือว่าไม่ต้องครับท่านผู้ชม ไม่ต้องประเคนอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเราถวายแด่พระสงฆ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และที่ผ่านมาแล้วครับท่านผู้ชมท่านปฏิบัติอย่างไร ก็มาพูดคุยกันในรายการนะครับแชร์ประสบการณ์ให้กับท่านผู้อื่นที่ปฏิบัติอยู่ได้รับทราบว่าปฏิบัติอย่างไร เพราะฉะนั้น ท่านที่สงสัย ต้องการคำตอบว่าได้หรือไม่ได้ ตอนนี้นะครับคงหายข้องใจแล้วนะครับว่า ไม่ควรจะนำไปถวายอีกครั้งหนึ่งเพราะเป็นการ ไปเอาของที่ถวายพระแล้วมาถวายซ้ำซ้อนนั่นเองถวายแล้วถวายเลยเพราะฉะนั้นในโอกาสต่อไปถ้าท่านปฏิบัติพิธี เมื่อถึงขั้นตอนของพิธีอปโลกนกรรมพิธีอุปโลกแล้วไม่ต้องนำองค์กฐินไปประเคนต่อพระสงฆ์องค์ครองกฐินแต่อย่างใดแต่ให้ประเคนบริวารแต่พระสงฆ์องค์ครองครับ นี่คือขั้นตอนและวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้อง ในพิธีทอดกฐินในปีพุทธศักราช 2568 นี้นะครับ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับโชคดีมีความสุขกันทุกท่านครับผมสวัสดีครับ